นี้เราจะมากิน รวมมิตร หรือว่าลอดช่องรวมมิตรบ้านเรานั่นเอง รีวิว ที่
เป็นไปแบมบูไม่ใช่เหรอ
แมมบูไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านนี่ ดูร้าน ดูร้าน ดูร้านก่อน นี่ร้านนี้ เราไปดูกันข้างในมีอะไรขาย มีหวานเย็นลอดช่องเหมือนบ้านเราเลย
ลอดช่องอะไร
ลอดช่องรวมมิตรไง เหมือนเมืองไทยอ่ะ เดี๋ยว
จำไม่ได้
ก็จะดูเมนู นี่ นี่เมนู number one ก็มีอะไรนี่ ลอดช่อง แพทชอบกิน number six ก็มี เยอะแยะมากมายนี่ มี แบบนี้ ข้างในร้านนี่ก็แบบนี้ก็มีนะ นี่ ก็มี เป็นเยลลี่
จำไม่ได้
เป็นโยเกิร์ตก็มี
เอาอะไร
อ๋อ number six อ่ะไม่ตัวเองสั่งแล้วมั้ง
Number six small.
มันไม่มี medium ไม่มี small หรอก
มี regular.
เออนู่นในภายในร้านเขาก็จะ เป็นประมาณนี้ ของขาย เมนูอาหารก็อยู่นู่นนะ เดี๋ยวแพทจะมารีวิว ลอดช่องรวมมิตร หรือลอดช่องสิงคโปร์นั่นเองลอดช่องรวมมิตรสิงคโปร์เนาะมีรวมมิตรมีผลไม้ทุกอย่างเลยซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้กิน ซื้อมาแบบแยกน้ำแข็งเขาจะมีน้ำแข็งมาให้ แล้วเราก็แยกน้ำแข็งมาก็เป็นแบบนี้ ยี่ห้อร้านนี้แมมบู ก็เป็น dessert number six นะ เลขที่6ไปถ้าไปสั่งเขาเขาจะมี number บอกไงว่าเอา number อะไรนี่มันเป็น dessert มันเป็นขนมหวาน เป็นหวาน เป็นของหวานก็เอา number 6เลือกเอา number 6ดูดิเต็มแก้วมีเยอะแยะมา เดี๋ยวเรามาเทกัน ร้านนี้ เนี่ยมีทับทิมกรอบ มีเยอะแยะผลไม้มีวุ้นด้วย มา เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่รู้เป็นไงเนี่ย จะอร่อยเหมือนเดิมเปล่า ถ้ากินซื้อมาแล้วกินเลยก็จะอร่อยอยู่นะ นี่ออฟแพทไม่ได้กินเมื่อวานนะอิ่มแล้วอะ อิ่ม ขนมจีนแล้วอะกินขนมไม่ไหวแล้วอะ เขาจะมีน้ำแข็งมาให้ เดี๋ยวเทออกมาก็ดูก่อนนะข้างในมีอะไร เห็นไหม ก็มีรวมมิตรลอดช่องรวมชิปทับทิมกรอบ มีขนุน มีขนุน มีวุ้น แล้วก็ ลำไย แล้วก็ลูกตาล เนี่ย ลูกตาลเป็นแผ่นๆเนี่ยนะ มะพร้าวก็มี อ่ะ ตั้งแต่ถ้ากินเลยก็คงจะอร่อยหรอกสีนี่มัน สีทับทิมกรอบมันตกลงไปแล้ว แช่ไว้ แนะนำว่าซื้อมาแล้วควรจะทานเลยนะถึงจะอร่อย ซื้อมาก็กินเลยไม่ต้องแช่ตู้เย็นอย่างแพทแช่ตู้เย็นอย่างแพทแล้วแพทว่าเส้นมันจะไม่หนึบแล้วอะ แต่จริงซื้อมาแล้วอร่อยนะของร้านเขาอะซื้อกินเลยอร่อยอร่อยมาก เมื่อวานกินไม่ไหวแล้วก็เลยไม่ได้รีวิว กะจะไปกินซะหน่อยรีวิวในร้านนั่นแหละอันนี้เขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลย ชอบกินน้ำแข็งเยอะๆใส่น้ำแข็งไปเยอะๆชอบกินน้ำแข็ง เดี๋ยวแพทเอาน้ำแข็งเก็บก่อนเอาไว้ใส่ ของกินอย่างอื่นได้เขาให้น้ำแข็งมาเยอะแยะเลย เพิ่งกลับมาจากทำธุระกับเพื่อน เดี๋ยวดูนะว่ามีอะไร เห็นไหม ถ้วยใหญ่มากนี่ถ้วยละ4 เหรียญกว่า4 เหรียญเท่าไหร่95 เซนต์ไหม อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละเหมือนรวมมิตรบ้านเราเลย รวมมิตรบ้านเรายังไงอย่างนั้น แต่อร่อย ก็ยังกินได้ แต่อย่างว่านะพวกรวมมิตรพวกลอดช่องนี่มันต้องกินเลย มันขนุน ลำไยเห็นไหม ลอดช่อง แต่ลอดช่องมันไม่หนึบแล้วอะ เพราะมันซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน แนะนำว่าซื้อแล้วกินเลย ซื้อแล้วค้างคืนไม่อร่อย เส้นมันไม่หนึบแล้ว ตัวอ้วนเลยเนี่ย ช่วงซัมเมอร์แพทชอบไปซื้อกิน กินจะติดใจรวมมิตรบ้านเราดีๆนี่เอง แต่ร้านเวียดนาม <laughs> เย็นฟัน ลำไยลิ้นจี่ก็มีเนี่ยลิ้นจี่ มีครบทุกอย่างผลไม้ มะพร้าวลำไยลิ้นจี่ทับทิมกรอบ ถ้าคนกินน้อยๆนะ ซื้อมาบ้าน นี่แหละ มาถึงบ้านก็เทใส่ถ้วยอย่างแพทเนี่ย น้ำแข็งใส่แบ่งกันกินสองคน กลัวมันหยด วุ้นด้วย มีวุ้นสับเนี่ย วุ้นอะวุ้น เขาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอะ วุ้น เขียวๆเนี่ยวุ้น วุ้นกับไอ้นี่ ตาล ลูกตาลเชื่อม เย็นฟัน หนาว อากาศหนาวก็มานั่งกินรวมมิตรเนาะ ใส่น้ำแข็งอีก ดูสิทับทิมกรอบมันติดกันเป็นก้อนๆ แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าซื้อแล้วกินเลยดีที่สุด น้ำกะทิเขาหอมมาก วัตถุดิบนี่มาจากไทยทั้งนั้นนะ พวกเงาะกระป๋อง ลิ้นจี่กระป๋อง ลิ้นจี่กระป๋องอะไรก็ลำไยกระป๋องอะ มาจากไทย ยี่ห้อชาวเกาะมั้ง เห็นเขาทำ มันอร่อยตัวที่ตัวลอดช่องอะเขียวๆอะ อิ่มจะกินไม่หมด อร่อยที่ตัวลอดช่องเขียวๆหนึบๆเนี่ย เริ่มจะอิ่มแล้วอะเยอะมาก ได้เต็มแก้วเนี่ยเยอะนะ อัดแน่นมาเลย เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวอ่อน เยอะ อร่อย แซ่บ รีวิวแค่นี้อะ <laughs> อร่อย ก็อร่อยมาก ร้านนี้ ไม่ผิดหวัง ชอบรวมมิตร ชอบลอดช่อง ไม่ต้องมานั่งทำเองเลย ตั้งแต่รู้จักร้านนี้ ไม่เคยทำรวมมิตรเองเลย สมัยก่อนชอบกินก็จะทำนะ รวมมิตรอะ รวมมิตรที่ใส่ผลไม้ด้วย ใส่ขนุน ใส่ไอ้เขียวๆอะนะ เส้นเขียวๆ เดี๋ยวเนี้ย รู้จักร้านนี้ไม่เคยทำกินเองเลย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า